เด็กไทยในยุค 90 จนถึงปัจจุบัน น่าจะรู้จักเรื่องราวของ pokemon กันเป็นอย่างดีสินะครับ ในยุคสมัยที่พวกเราเฟื่องฟูกันมากๆ ที่วันๆตั้งแต่สมัยที่เอาเกมบอยมาต่อสายแลนเล่นใส่กัน จนมาถึงทุกวันนี้ที่ใช้ StreetPass เชื่อมต่อสัญญาณ 3DS เราอยู่ในยุคสมัยที่รู้จัก pokemon มาช้านาน และในบรรดา pokemon ที่เด็กไทยรู้จักก็มักจะมาจากภาษาญี่ปุ่น เช่น ฮิโตคาเงะ เซนิกาเมะ หรือแม้แต่อีวากเป็นต้น แต่พอยุคสมัยแห่งเกมภาษาจบลง JRPG ที่ถูกนำมาเข้าสู่ตลาดของสหรัฐอเมริกา ทางปู่ Nintendo ก็ได้ทำการแปลเป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษ และนั่นทำให้เราเห็นการแปลภาษาของเกม pokemon ที่ใช้ชื่อเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมด เพื่อความเป็น original ในโซนสหรัฐอเมริกา ไม่ว่าจะเป็นชื่อของตัวเอก ตัวละครรอง เพลงประกอบแอนิเมะยันชื่อ pokemon ก็ต้องถูกแปลงกันใหม่หมด และวันนี้เราจะมาดูกันว่า พอ pokemon ที่จากเดิมชื่อเป็นภาษาญี่ปุ่น เมื่อถูกนำมาแปลงชื่อใหม่เป็นภาษาอังกฤษแล้ว จะมี 5 อันดับไหน ที่คนตั้งชื่อมันขี้เกียจและไร้ซึ่งศิลปะในการตั้งชื่อมากที่สุด ไปชมกันเลยครับ อันดับที่ 5 เริ่มต้นที่อันดับที่ 5 กับเจ้าตัว Crab โอเค ชื่อภาษาญี่ปุ่นมันก็ห่วยมากอย่างชื่อคือคุราบุ หรือแปลว่าปู crab นั่นเอง ยอมรับว่าชื่อภาษาญี่ปุ่นก็ตรงตัวตามภาษาอังกฤษซะเหลือเกิน แต่พอย้ายมาอยู่โซนอเมริกาแล้ว เพื่อเพิ่มความ swag และ YOLO มากยิ่งขึ้นไปอีก ก็ขอดัดจริตเปลี่ยนตัวอักษรจาก C ให้เป็น K และเติมคำว่า B เข้าไป กลายเป็น Krabby โอเค เอาจริงๆมันชื่อน่ารักมากเลย Krabby แต่ว่ามันเหมือนกับจะต้องเรียกว่าปูจ๋ามากนะฮะ ต่อมากันที่อันดับที่ 4 นะครับ หรือก็คือเจ้าตัวกิกิเกียรุหรือชื่อภาษาอังกฤษที่มีชื่อว่าคลิงแคลงเจ้าฟันเฟืองตัวนี้นะฮะ มันเป็นการตั้งชื่อที่เอา pokemon 2 ตัวนี้เนี่ยมาใช้คันการเสียดสีซึ่งกันและกัน ซึ่งเจ้าฟันเฟืองนี้เนี่ยพอมาอยู่ในภาษาอังกฤษแล้ว อารมณ์มันก็จะมือเสียงดังแกล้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 งในภาษาไทย ซึ่งไม่รู้ว่าคนตั้งชื่อเขาคิดอะไรอยู่ แต่ว่าการตั้งชื่อด้วยเสียงแกล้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 งจนเป็นคลิงแคลงเนี่ยเป็นการตั้งชื่อที่ผมรู้สึกว่าไร้ซึ่งศิลปะสิ้นดีเลย อันดับที่ 3 เรามาถึงอันดับที่ 3 กันแล้วกับเจ้าตัวม้าน้อยแสนน่ารักหรือทัตทู แต่เอาจริงๆ ชื่อภาษาอังกฤษของมันคือ Horsea คือเอาจริงดิ คือด้วยความที่ Sea Horse ถูกนำไปทับศัพท์กับสปีชีส์ที่มีชื่อเรียกของม้าน้ำอยู่แล้ว ก็คงจะเป็นไปไม่ได้ที่ว่าเราจะใช้ชื่อนี้ใช่ไหมครับ แต่ทำการสลับชื่อมันแม่งเลย เย้ และเด็กๆก็จะจำกันได้ง่ายยิ่งขึ้นเพราะมันคือ Horsea แต่เอาจริงๆนะคือหน้าตาน่ารักแบบนี้เนี่ยไม่มีชื่ออื่นที่ดีกว่านี้หรือไงฮะ ไม่ได้เหรอครับทำไมต้อง Horsea ด้วย อันดับที่ 2 มาถึงอันดับที่ 2 กันแล้วนะครับผมกับเจ้าตัวที่มีชื่อว่าพาโว ปาโว หรือพาวาวอะไรก็ช่างมาเถอะนะ แต่ว่าพอมาเป็นชื่อภาษาอังกฤษแล้ว คนตั้งชื่อก็โอเค ได้เลยซีลคือพี่แกเล่นตั้งชื่อซีลนี่มันไปทับศัพท์กับคำว่า seal ที่แปลว่าแมวน้ำเอาจริงดิ seal นี่มันทับศัพท์เลยนะเฮ้ยอันดับที่ 1 โอเค ตัวนี้เขาบอกก่อนว่าถ้าเป็นเหล่า hardcore pokemon แล้วก็จะรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องปกติและธรรมดามากเลยนะครับ แต่สำหรับคนที่ไม่รู้เรื่องแบบนี้มาก่อนอย่างผมและเพื่อนๆอีกหลายคนนะฮะ ก็จะรู้สึกว่าคนตั้งชื่อ pokemon ตัวนี้เนี่ยช่างทำร้ายจิตใจกันมากเหลือเกิน และพอค้นพบความลับของมันนะครับ มันก็ทำให้ผมรู้สึกจากใจจริงว่าเฮ้ยคนตั้งชื่อ พวกแกขี้เกียจไปไหม โอเคครับผม ตัวนี้ก็คือเอคังส์หรือชื่อภาษาญี่ปุ่นก็คืออาโบนั่นเอง เมื่อก่อนนะครับผมดู pokemon แบบภาษาอังกฤษผมก็สงสัยมากๆว่าคำว่าเอคังส์เนี่ยมันต้องเป็นภาษาโบราณของประเทศแถบลุ่มแม่น้ำอเมซอนอย่างแน่นอน แต่ว่าพอโตขึ้นเนี่ย และมาค้นพบความจริงที่คนตั้งชื่อมันเล่นง่ายมากห้วยคำว่าเอคังส์เนี่ย ลองเอาตัวอักษรอ่านกลับหลังดูสิครับเอคังส์เป็น snake snake งู โอเค bye คือความฝันสมัยเด็กของผมที่เชื่อมาตลอดเนี่ยว่ามันเป็นชื่อเสียงเรียกของคำศัพท์โบราณไปหมดครับผม โอเค นี่ยังไม่รวมชื่อของร่างพัฒนาอย่างอาบ็อกนะครับ หลักการเดียวกันเลยให้ตายสิ และนั่นก็จบไปแล้วนะครับผมกับ 5 อันดับ pokemon ที่ชื่อสุดขี้เกียจที่สุด ใครมีชื่อ pokemon ที่คิดว่าน่าเบื่อและขี้เกียจกว่านี้แล้วก็อย่าลืมแชร์ความเห็นกันหน่อยนะครับผม วันนี้ก็หมดเรื่องจะพูดแล้วนะฮะไว้เจอกันใหม่คราวหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ